วันนี้เราก็จะมารีวิวเทียนหอมนะคะ เป็นเทียนหอมเป็นแบรนด์ของ jasmali นะคะ หอมเหมือนถูกขอคุกเข่าแต่งงานท่ามกลางดอกไม้ขาวนานาพันธุ์เลยนะคะ อันนี้คือกลิ่นหอมมากทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Rapee K นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเทียนหอมที่เราชื่นชอบเนาะแล้วก็จะมาแนะนำสามกลิ่นที่เราชอบที่สุด แล้วก็พร้อมใส่พิกัดร้านให้นะคะ อันนี้เป็นเทียนหอมของ jasmali นะคะ ชื่อ ไอ จี ชื่อว่า jasmali Official นะคะ ในร้านนะคะมีทั้งหมด สิบสาม กลิ่นนะคะ เราเลือกมา สาม กลิ่นที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน ที่สำคัญนะคะ แบรนด์นี้ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่กลิ่นแรกนะคะ อันนี้เป็นกลิ่น Victoria White Flowers นะคะ อันนี้จะให้ความรู้สึกนุ่มนวล หอมอ่อนโยนนะคะ น่าทนุถนอม เหมือนถูกขอคุกเข่าแต่งงานท่ามกลางดอกไม้ขาวนานาพันธุ์เลยนะคะ อันนี้ก็สัมผัสได้ถึงรักแท้อันบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะมาแกะกล่องกัน แพ็กเกจคือสวยหรูมากทุกคน เป็นขาวๆ แล้วก็มีลวดลายประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ เราจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้เนาะ เนี่ยทุกคน กลิ่นหอมมาก เอาไว้จดเวลาอ่านหนังสือนะคะ ทำการบ้านหรือว่าเวลาอาบน้ำนะคะ ให้รีแลกซ์ตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย ตรงนี้ก็จะให้มาเป็นปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ เท่ากับมือเราเลยทุกคน เยอะมากแล้วก็หอมด้วยนะคะ แนะนำนะคะ กลิ่นนี้ กลิ่นนี้คือเราชอบ เป็นกลิ่น เป็นหนึ่งในสามกลิ่นที่เราชอบมากเลยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นที่ชื่อว่า APRICOT BOUQUET นะคะ อันนี้จะให้ความรู้สึกมั่นใจในตัวเองนะคะ มีวิถีชีวิตคนชนชั้นสูง ผู้ดีอังกฤษนะคะ ความชุ่มฉ่ำของผล Apricot นะคะ แล้วก็ความสง่างามของดอกฟรีเซียด้วย อ่ะ อันนี้เราก็จะมาดมกลิ่นอันนี้กัน อันนี้คือกลิ่นหอมมากทุกคน กลิ่นหอมหรูหรามาก เป็นผู้ดีอังกฤษสมชื่อจริง อันนี้คือหอมมาก แล้วก็เป็นกลิ่นผู้ดีมาก เป็นกลิ่นหอมหรูหรานะคะ หอมมาก หอมมาก หอมมากเลยนะคะ อันนี้แนะนำมากทุกคน ต่อมาก็เป็นกลิ่น ENDLESS SUNSHINE นะคะ ให้ความรู้สึกเพลิดเพลิน กลิ่นหอมหวานขนมช่วยสร้างจินตนาการให้ย้อนความทรงจำกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งนะคะ แล้วก็เรียกความสดใสกลับคืนมาอีกด้วย แล้วก็จะมาดมกลิ่นนี้กัน อันนี้นะคะ เราเลือกมาในปริมาณที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ อันนี้คือกลิ่นหอมมากทุกคนเป็นกลิ่นคล้ายๆขนมนะคะ กลิ่นหอมหวานแล้วก็ไม่หวานจนเลี่ยนจนเกินไปนะคะ เป็นกลิ่นหอมหวานที่กำลังพอดีนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ จุดเวลาอาบน้ำทำการบ้านหรือว่าทำงานต่างๆ ก็สามารถช่วยรีแลกซ์ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปร สาม สหายนะคะ สิบสาม กลิ่นเลือกได้เลย สาม กล่องนะคะ สาม กลิ่นเนาะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ช่องทาง LINE นะคะ พิมพ์ไป
แอท jasmali official นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เนาะ กลิ่นหอมมากทุกคนแนะนำ ตอนนี้มีโปรด้วยรีบไปสั่งกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถสั่งตามกันได้นะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีโปรอยู่เนาะก็รีบสั่งกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย